ที่บ้านแอนแกงส้มกลายเป็นเมนูประจำบ้านไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำกินบ่อยที่สุดแล้วค่ะ วันนี้แอนก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแกงส้มปลาพงแนบกันค่ะว่าแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ ปลาที่เพื่อนๆเห็นที่บ้านแอนก็เรียกว่าปลาพงแนบนะคะ แม่ตกมาแล้วก็ส่งมาให้เหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้แอนก็จะแกงส้มใส่สับปะรด สับปะรดเนี่ยแอนก็เลือกที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ เวลาแกงส้มสับปะรดแอนก็จะปาสับปะรดเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะทำสับปะรดเสร็จแล้วก็มาหั่นถั่วฝักยาวกัน ถั่วฝักยาวเองก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนปลาพงแนบเนี่ยก็ทำแล้วชิ้นโตๆน่าทานมากๆ วัตถุดิบสำหรับทำแกงส้มก็พร้อมแล้วไปตั้งหม้อกันเลยค่ะ ตั้งหม้อตามด้วยเครื่องแกงส้มลงไป วันนี้แอนใส่เครื่องแกงส้มเยอะนะคะ เพราะว่าแกงปลาตัวใหญ่ๆ2ตัวเลยค่ะ ใส่เคยแล้วก็น้ำเปล่าลงไปละลายเครื่องแกงก็เคยให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอน้ำแกงส้มเริ่มเดือดแอนก็จะใส่สับปะรดลงไปก้อนเลยค่ะ สับปะรดเขาจะได้คายความหวานเปรี้ยวออกมา น้ำแกงส้มของเราจะได้ร่อยๆ จากนั้นก็รอน้ำแกงส้มเดือดอีกครั้งค่ะ น้ำแกงเดือดจัดๆก็ตามด้วยปลาพงแนบของเราลงไปได้เลย วันนี้จัดปลาซองตัวใหญ่ๆแบบจุกๆหล่นๆหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปลาแล้วก็ปิดฝารอปลาสุก เวลาแกงส้มใส่สับปะรดแบบนี้กลิ่นแกงส้มจะหอมมากๆค่ะ ปลาพงแนบก็สุกแล้วค่ะ ปลาแบบแน่นๆหม้อเลย ปลาสุกแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลา ถ้าสับปะรดเปรี้ยวมากเพื่อนๆก็ไม่ต้องปรุงเปรี้ยวเยอะนะคะ แล้วแอนก็จะปิดท้ายด้วยการบีบน้ำมะนาวสดๆลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงส้มของเราค่ะ เพื่อนๆดูแกงส้มวันนี้สิคะเครื่องแน่นๆน่าอร่อยมากๆ กลิ่นหอมแบบน้ำลายกรากเลยค่ะเพื่อนๆ แกงส้มแบบหม้อเติบๆปลาแน่นๆ จุกๆหม้อเหมือนเดิมค่ะ มีแกงส้มแล้วก็ต้องมีปลาเค็มทอดสิคะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปทอดปลาเค็มกันเลยดีกว่า ส่วนปลาเค็มทอดที่เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะว่าคือปลาไรแอนก็ลืมชื่อไปแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ที่รู้ๆเข้ากันกับแกงส้มมากๆ เมนูบ้านๆของแอนวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ